สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกันอีกครั้งหนึ่งกับวิชาประวัติศาสตร์สากล วันนี้จะมาเรียนรู้กันในประเด็นสำคัญของโลก โดยให้ชื่อว่าอัฟกัน 2021 ค่ะ ชาวอัฟกันเป็นใคร อยู่ที่ไหน ชาวอัฟกานิสถาน ส่วนใหญ่เป็นชาวอินโดอารยัน อาศัยอยู่ในภูมิภาคเอเชียใต้ ทางตอนเหนือของประเทศปากีสถาน เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกทะเล ประวัติความเป็นมาของประเทศอัฟกานิสถาน เดิมนะคะเขาปกครองในระบอบกษัตริย์ โดยมีกษัตริย์โมฮัมเหม็ดซาอีชา เป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของอัฟกานิสถานซึ่งถูกปฏิวัติในวันที่ 17 กรกฎาคม 1973 หรือตรงกับพ.ศ. 2516 ของประเทศไทยนะคะ โดยลูกพี่ลูกน้องของเขาเองค่ะ ซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี มีชื่อว่าโมฮัมเหม็ด ดาวูด ข่าน ประธานาธิบดีโมฮัมเหม็ด ดาวูด ข่าน ได้เปลี่ยนการปกครองอัฟกานิสถานเป็นแบบสาธารณรัฐค.ศ. 1978 พรรคคอมมิวนิสต์ได้นำกำลังทหารเข้าโจมตีทำเนียบประธานาธิบดี ดาวูด ข่านและครอบครัวพยายามจะหลบหนี แต่ทั้งหมดถูกลอบสังหาร ภายใต้การปกครองของพรรคคอมมิวนิสต์ก่อให้เกิดความขัดแย้งรอบใหม่กับกลุ่มอนุรักษ์นิยมมูจาฮิดีน ในปี 1979 สหภาพโซเวียตจึงส่งกำลังทหารเข้ามาจัดการกับความขัดแย้งในอัฟกานิสถานประชาชนในอัฟกานิสถานส่วนหนึ่งไม่ต้องการถูกยึดครองโดยสหภาพโซเวียต จึงเข้าร่วมกับกลุ่มมูจาฮิดีน ต่อต้านสหภาพโซเวียต และทำสำเร็จในปี 1989 ก่อนสิ้นสุดสงครามเย็น อำนาจในการปกครองประเทศอัฟกานิสถานจึงว่างลงอีกครั้งหนึ่ง ต่อมาอีกไม่นานในปี 1994 กองทหารชื่อตาลิบันถูกก่อตั้งขึ้นมาโดยโมฮัมเหม็ดโอมา หนึ่งในทหารมูจาฮิดีน แนวคิดของเขาคือจะนำพาอัฟกานิสถานกลายเป็นรัฐอิสลามอีกครั้ง โดยมีกฎบังคับต่างๆอย่างเข้มงวด เช่น ห้ามดูหนัง ห้ามฟังเพลง ห้ามเด็กผู้หญิงเรียนหนังสือ และผู้หญิงทุกคนต้องแต่งตัวมิดชิดเป็นต้น เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งกับอัฟกานิสถาน เมื่อเกิดเหตุการณ์ 911 ในปี 2001 เครื่องบินโดยสารพุ่งชนตึก World Trade Center โดยกลุ่มก่อการร้ายอัลกออิดะห์นำโดยโอซามาบินลาเดน หลังจากเกิดเหตุการณ์บินลาเดนหนีมาซ่อนตัวที่อัฟกานิสถาน ภายใต้การคุ้มครองของรัฐบาลตาลิบัน สหรัฐอเมริกาจึงขอให้ตาลิบันส่งตัวบินลาเดนให้ แต่ตาลิบันปฏิเสธทำให้ประธานาธิบดีจอร์จ บูชประกาศชัดเจนว่าตาลิบันต้องชดใช้กับเรื่องนี้ 7 ตุลาคม 2001 สหรัฐอเมริการ่วมกับสหราชอาณาจักรบุกโจมตีตาลิบันอย่างรวดเร็ว ใช้เวลารบแค่1 เดือนเท่านั้นตาลิบันก็แตกพ่าย บินลาเดนจึงหนีออกจากอัฟกานิสถานไปหลบอยู่ที่ปากีสถานแทน อัฟกานิสถานภายใต้การนำของสหรัฐอเมริกามีการเลือกตั้งขึ้นและมีรัฐบาลใหม่ โดยนายฮามิดคาไซได้เป็นประธานาธิบดีของประเทศ ตาลิบันพยายามปั่นป่วนอัฟกานิสถานอยู่เป็นระยะ โดยใช้กลยุทธ์ต่อสู้คือ ยื้อไปเรื่อยๆ ในที่สุดวันนั้นก็มาถึง ในตอนที่มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา โจไบเดนประกาศไว้ชัดเจนตอนหาเสียงว่า จะถอนทหารทั้งหมดออกจากอัฟกานิสถาน ภายในวันที่ 11 กันยายน 2021 สหรัฐอเมริกาจึงเริ่มถอนทหารตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกรกฎาคม 2021 เป็นต้นมา ปฏิบัติการทวงคืนอัฟกานิสถานของตาลิบันจึงเริ่มขึ้น 13 สิงหาคม 2021 เมืองใหญ่ที่สุดอันดับ2ของประเทศคือคันดาฮาถูกยึด วันรุ่งขึ้นเมืองมาซาอิชาริฟ เมืองใหญ่อันดับ4ถูกยึด และวันต่อมาเมืองหลวงคือกรุงคาบูก็ถูกยึดไปตามกัน เท่ากับว่ากลุ่มตาลิบันใช้เวลาอย่างรวดเร็วมากไม่กี่วันเท่านั้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเริ่มถอนทหารออกจากอัฟกานิสถาน ในขณะที่ประธานาธิบดีอัชราฟ กานีของอัฟกานิสถานที่มาจากการเลือกตั้งบินหนีออกนอกประเทศทันที เช่นเดียวกับประชาชนจำนวนมากที่ต้องการหนีออกจากประเทศเช่นกัน เพราะไม่ต้องการอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลตาลิบัน และนี่คือชะตาชีวิตของชาวอัฟกัน 2021 เรียนรู้เนื้อหาจบแล้วมาทำกิจกรรมเสริมประสบการณ์กันค่ะ นักเรียนเลือกแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าว ในมุมมองใดมุมมองหนึ่งดังต่อไปนี้ แต่ถ้าใครจะเลือกมากกว่า 1 มุมมองก็ได้นะคะ 1. ถ้านักเรียนเป็นกลุ่มตาลิบันจะมีความคิดเห็นต่อเหตุการณ์นี้อย่างไร 2. ถ้านักเรียนเป็นรัฐบาลอัฟกานิสถานจะมีความคิดเห็นต่อเหตุการณ์นี้อย่างไร 3. ถ้านักเรียนเป็นประชาชนชาวอัฟกานิสถานจะมีความคิดเห็นต่อเหตุการณ์นี้อย่างไร 4. ถ้านักเรียนเป็นประชาชนชาวสหรัฐอเมริกาจะมีความคิดเห็นต่อเหตุการณ์นี้อย่างไร และ 5. ในฐานะที่นักเรียนเป็นคนไทยมีความคิดเห็นต่อเหตุการณ์นี้อย่างไร สามารถส่งคำตอบเข้ามาในกลุ่มไลน์ของเราได้นะคะ ถ้านักเรียนต้องการทบทวนเนื้อหา สามารถเข้าไปดูได้ที่ช่อง YouTube HI-SO High Social Study สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ